กำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับตามรูปมีพื้นที่เท่ากับ28ตารางนิ้ว D E และ F เป็นจุดบนด้าน AB BC และ CA ตามลำดับกำหนดความยาวของ AD คือ3นิ้วแล้วก็ DB คือ4นิ้วนะครับถ้าสามเหลี่ยม ABE และสี่เหลี่ยม DBEF นะครับมีพื้นที่เท่ากันถามว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABE เท่ากับกี่ตารางนิ้วนะครับข้อนี้อันดับแรกเราจะลากเส้นเพิ่ม1เส้นนะครับก็คือเราจะลากเส้น DE ครับ และเราจะพิสูจน์ว่า DE เส้นนี้นะครับจะขนานกับ AC เพราะว่าถ้า DE ขนานกับ AC เราจะได้ว่าสามเหลี่ยม DBE และสามเหลี่ยม ABC จะคล้ายกันนะครับซึ่งถ้าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ยเราจะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DBE ได้และพอเราหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DBE ได้อาศัยเรื่องอัตราส่วนพื้นที่เราก็จะหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABE ได้นะครับทีนี้การพิสูจน์ว่าคล้ายกันนะครับก็อาศัยข้อมูลจากโจทย์นะครับก็คือจากโจทย์เนี่ย กำหนดว่าสามเหลี่ยม ABE นะครับและ สี่เหลี่ยม DBEF นะครับสองรูปนี้มีพื้นที่เท่ากันเส้น DE ของเรานะครับจะแบ่งสามเหลี่ยม ABE ออกเป็นสามเหลี่ยม2รูปนะครับสังเกตว่ารูปหนึ่งก็คือสามเหลี่ยม ADE อีกรูปหนึ่งก็คือสามเหลี่ยม BDE นะครับเพราะนั้นไล่ตามเลยนะครับสามเหลี่ยม ABE นะครับแบ่งเป็นสามเหลี่ยม ADE บวกกับสามเหลี่ยม BDE ถูกไหมครับ และเช่นกันนะครับเส้นนี้จะแบ่งสี่เหลี่ยม DBEF ออกเป็นสามเหลี่ยม2รูปรูปหนึ่งก็คือสามเหลี่ยม DBE อีกรูปหนึ่งก็คือสามเหลี่ยม DFE ครับ มันจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ BDE นะครับไล่ให้เหมือนกันครับก็คือเป็นสามเหลี่ยม BDE BDE กับ FDE เพราะนั้นคุณก็สามารถตัดสามเหลี่ยม BDE ออกไปได้ถูกไหมครับเพราะนั้นการที่เขากำหนดว่าสามเหลี่ยม ABE รูปนี้กับสี่เหลี่ยม DBEF นะครับพื้นที่เท่ากันนะครับผลที่ตามมาเราก็จะสรุปได้ว่านะครับสามเหลี่ยม ADE นะครับสามเหลี่ยม ADE คือรูปนี้ จะมีพื้นที่เท่ากับสามเหลี่ยม FDE คือรูปนี้ ถูกไหมครับ ได้นะครับก็คือสามเหลี่ยมสองรูปนี้พื้นที่เท่ากัน ทีนี้ตรงนี้เราตั้งชื่อนิดนึงกันแล้วกันนะครับเราให้จุดตัดตรงนี้นะครับเป็นจุด G นะครับ A B C D F G นะครับ สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เพราะว่าสามเหลี่ยม ADE นะครับถ้าคุณแบ่งเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสามเหลี่ยม ADG กับสามเหลี่ยม EDG ถูกไหมครับอันนี้นะครับเราแบ่ง ADE นะครับแบ่งเป็น ADG ADG กับ DEG ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ FDE รูปนี้นะครับ FDE เราจะแบ่งเป็น FGE กับ D เป็น FGE นะครับเป็น FGE นะครับบวกกับ DEG นะครับ อันนี้ก็ดูตามรูปเลยนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนะครับคุณจะได้ข้อสรุปนะครับว่าจากโจทย์นะครับเราจะได้ว่าท้ายสุดท้ายก็คือสามเหลี่ยม ADG รูปนี้ครับ และสามเหลี่ยม FGE รูปนี้นะครับสองรูปนี้พื้นที่เท่ากันครับ เห็นไหมครับก็คือสุดท้ายท้ายสุดครับเราจะได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้พื้นที่เท่ากันซึ่งถ้าสามเหลี่ยมสองรูปนี้พื้นที่เท่ากันนะครับ เราเอาสามเหลี่ยมนะครับพื้นที่สามเหลี่ยม AGF บวกเข้าไปทั้งสองฝั่ง เห็นไหมครับคุณบวกเข้าไปนะครับ เราจะบวกด้วยพื้นที่ของสามเหลี่ยม AGF เข้าไปทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายมันจะกลายเป็นพื้นที่ของสามเหลี่ยม ADG บวกกับพื้นที่สามเหลี่ยม AGF ฝั่งขวาเราก็บวกพื้นที่สามเหลี่ยม AGF เข้าไปแล้วก็บวกกับ FGE นะครับก็คือข้อนี้เราเติมตัวนี้เข้าไปทั้งสองฝั่งนะครับ เราก็เลยได้ข้อสรุปตามมานะครับว่าสามเหลี่ยม ADF นะครับ ADF รูปนี้นะครับเพราะว่าเอา AGF กับ ADG บวกกันก็คือเป็น ADF เราจะได้ว่าสามเหลี่ยม ADF นะครับกับสามเหลี่ยม AFE พื้นที่เท่ากันครับ เห็นไหมครับ ADF นะครับกับ A นะครับตรงนี้นะครับจะได้สามเหลี่ยม ADF เห็นไหมครับ ADF ไก่รูปหนึ่งก็คือสามเหลี่ยมนะครับฝั่งนี้ก็คือเป็น เรามี ADF ก็เป็น AEF ละกันพื้นที่เท่ากัน ทีนี้เนื่องจากว่าสามเหลี่ยม ADF กับ AEF นะครับสองรูปนี้ฐานมันยาวเท่ากันถูกไหมครับเพราะว่ามันมี AF เป็นฐานร่วม ถ้าเกิดสามเหลี่ยม ADF กับสามเหลี่ยม AEF นะครับ พื้นที่เท่ากันฐานเป็นฐานร่วมก็แสดงว่าส่วนสูงก็ต้องเท่ากัน ถูกไหมครับถ้าส่วนสูงเท่ากันผลที่ตามมานะครับเราก็เลยได้ว่าถ้าเกิดส่วนสูงเท่ากันก็แปลว่าจุด D กับจุด E จะอยู่ห่างจาก AF เท่ากันนะครับตรงนี้เราก็เลยนำไปสู่ข้อสรุปที่ว่า DE นะครับจะต้องขนานกับ AC นั่นเองครับ นะครับนี่คือการพิสูจน์นะครับว่า DE กับ AC ขนานกันนะครับเพราะว่าสามเหลี่ยม ADF และสามเหลี่ยม AEF สองรูปนี้พื้นที่เท่ากันนะครับก็คือ2ชิ้นนี้เท่ากันตรงนี้เป็นชิ้นร่วมเพราะนั้นคู่นี้บวกกันจะเท่ากับคู่นี้บวกกัน แต่ว่าสามเหลี่ยมสองรูปที่เราเอ่ยถึงเนี่ยมันมีฐานเป็นฐานร่วมถ้าฐานยาวเท่ากันก็แปลว่าส่วนสูงของสามเหลี่ยมทั้งสองต้องเท่ากันส่วนสูงเราวัดจากจุดยอดไปตั้งฉากฐานส่วนสูงเราวัดจากจุดยอดไปตั้งฉากฐานถ้าส่วนสูงเท่ากันก็แสดงว่าจุด D และจุด E อยู่ห่างจาก AF เท่ากันนั่นก็แปลว่า DE ต้องขนานกับ AF หรือ DE ต้องขนานกับ AC นั่นเองครับ แล้วจากนี้นะครับก็เข้าสู่ part คำนวณครับถ้า DE ขนานกับ AC ก็แสดงว่าสามเหลี่ยม DBE กับสามเหลี่ยม ABC จะคล้ายกันครับ นะครับเพราะนั้นถ้า DE ขนานกับ AC นะครับขั้นต่อมานะครับเราจะได้ว่าสามเหลี่ยมนะครับ DBE สามเหลี่ยม DBE จะคล้ายกันกับสามเหลี่ยม ABC สามเหลี่ยมสองรูปที่คล้ายกันนะครับเราจะได้ว่าอัตราส่วนของพื้นที่นะครับอัตราส่วนของพื้นที่สามเหลี่ยม DBE ต่อพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC นะครับสามเหลี่ยมสองรูปที่คล้ายกันอัตราส่วนของพื้นที่จะเท่ากับกำลังสองเท่าของอัตราส่วนของความยาวด้านนะครับในนี้เราทราบด้าน DB นะครับเพราะนั้นเราก็จะเอาด้าน DB เทียบกับด้าน AB ครับ โดยที่มันจะเป็นกำลังสองของอัตราส่วนของความยาวด้าน นะครับอันนี้เป็นเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายนะครับสามเหลี่ยมสองรูปที่คล้ายกันอัตราส่วนของพื้นที่จะเท่ากับกำลังสองเท่าของอัตราส่วนของความยาวด้าน โจทย์กำหนดพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC คือ28ตารางนิ้วด้าน DB ยาว4ด้าน AB ต้องยาว7นะครับเพราะว่า3บวก4ได้7เราก็เลยได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DBE นะครับจะเท่ากับนะครับเศษ4ส่วน7ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับคูณกับพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC ก็คือ28ตารางนิ้วครับ ออกมาก็เลยกลายเป็นเศษ16ส่วน49นะครับคูณกับ28นะครับตรงนี้เราเอา7ตัดได้นะครับ7 7 49 7 4 18นะครับเพราะนั้นพื้นที่ของสามเหลี่ยม DBE นะครับเท่ากับ64ส่วน7ตารางนิ้วนะครับแต่ว่าโจทย์ต้องการพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABE นะครับตอนจบเราใช้อัตราส่วนพื้นที่ครับ ตอนจบนะครับเราใช้เรื่องอัตราส่วนของพื้นที่นะครับสังเกตนะครับว่าสามเหลี่ยม ABE ที่เป็นคำถามกับสามเหลี่ยม DBE นะครับสามเหลี่ยม DBE คือรูปนี้สามเหลี่ยม ABE คือรูปนี้นะครับสามเหลี่ยมสองรูปนี้มีฐานอยู่แนวเดียวกันจุดยอดร่วมกันสามเหลี่ยมสองรูปที่มีฐานอยู่แนวเดียวกันจุดยอดร่วมกันนะครับเราจะได้ว่าอัตราส่วนของพื้นที่เท่ากับอัตราส่วนของความยาวด้านที่ใช้เป็นฐานนะครับเรามี E เป็นจุดยอดร่วมนะครับเพราะนั้นเราจะได้ว่าพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABE ต่อพื้นที่ของสามเหลี่ยม DBE นะครับอันนี้ไม่ใช่สามเหลี่ยมคล้ายแล้วนะเป็นสามเหลี่ยมที่มีฐานอยู่แนวเดียวกันจุดยอดร่วมกัน พื้นที่สามเหลี่ยม ABE ต่อพื้นที่สามเหลี่ยม DBE จะเท่ากับอัตราส่วนของด้านที่ใช้เป็นฐานก็คือ AB ต่อ DB นะครับแล้วก็แทนค่าลงไป เราจะได้พื้นที่สามเหลี่ยม ABE เท่ากับ AB ส่วนด้วย DB คูณกับพื้นที่สามเหลี่ยม DBE นะครับ AB ยาว 7 DB ยาว 4 พื้นที่สามเหลี่ยม DBE ก็คือ 64 ส่วนด้วย 7 นะครับ เพราะนั้นคำตอบสุดท้ายก็เลยเหลือเท่ากับ 16 ตารางนิ้วครับ ข้อนี้หน่วยเป็นนิ้วนะครับคำตอบของเราเท่ากับ 16 ตารางนิ้วครับ สรุปก็คือใช้อัตราส่วนพื้นที่กับสามเหลี่ยมคล้าย 2 อย่างนะครับ แต่ว่าอันดับแรกเราต้องพิสูจน์ก่อนว่าเส้น DE จะขนานกับเส้น AC การพิสูจน์อาศัยข้อมูลที่โจทย์กำหนดว่าสามเหลี่ยม ABE สี่เหลี่ยม DBEF พื้นที่เท่ากัน